ครับ อันนี้เป็นเอ่อ test แบตเตอรี่ครับของพี่โอภาส จิวยี่ครับ นี่อาการก็คือนี่ครับเซลล์เพี้ยนเซลล์เซลล์เพี้ยนไป อันนี้เป็นหลายรอบแล้วครับเอ่อลอง รีอ่า low แบตครับ แล้วก็ลอง slow charge ก็ไม่หายครับ ยังเป็นอาการเดิม ตรงนี้เป็นรุ่นแบตรุ่นเอ่อ ดี บี ครับหนึ่งห้า หนึ่งห้าหกศูนย์ครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้ไป ประมาณยังไม่ถึงเดือนเลยครับ นี่ครับ รอบชาร์จ หกสิบสอง รอบชาร์จ อ่า แล้วก็ เอส เอ็น แบตเตอรี่ครับ นะครับ หกห้า วี พี เอ็ม สาม ที ดี เอ สี่ห้าสอง แอล แซด ครับ นี่ครับ เซลล์เพี้ยนเยอะครับ เสียบตัวรามไว้อันเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแบตลูกอื่นนะครับที่ปกติ อ่ะ ลองใส่ดูว่า ตัว อ่าเซลล์อ่ะจะเพี้ยนเหมือนกันไหมอ่าเดี๋ยวลองดูครับ ครับอันนี้สลับแบตนะครับ อันนี้แบตที่มีปัญหาครับ ไปมาอีกแล้ว ครับ อันนี้แบตอ่าก้อนที่เซลล์เพี้ยนนะครับ อ่า เลข เอส เอ็น ตามนี้ครับ
Land and refill.
ครับ อันนี้ก้อนที่ปกตินะ ครับ อันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วครับ
Hold point recorded.
ก้อนที่ปกติ อ่า
Fasten all arm locks securely to prevent potential safety risks.
นี่ครับ เลข เอสเอ็น ครับเซลล์
Upward obstacle avoidance enabled.
ปกตินะครับ ครับ แบตเตอรี่ที่มีปัญหาครับ ตอนนี้ โอเคครับ